ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครับผมวันนี้มาติดตามแนวทางกันต่องวดนะพี่น้องเด้อ อ่าซึ่ง งวดที่ผ่านมาคือเมื่อวานนี่อ่าพี่น้องเมื่อวานนี่ก็ เข้าเต็มเต็มหนึ่งแปดที่พี่น้องหนึ่งแปดของพ่อแก่นกัน มื้อนี้จะเป็นตัวใดนั่นเอามาคำนวณกันต่อว่า งวดประจำวันที่สิบหกมีนาไอเมษายนไม่ใช่มีนาเลยครับผม เมษายน <laughs> บอกผิดบอกถูกอยู่นี่นะ
โทรศัพท์น้องเขาไปไหนมาแล้ว
อ่าตามกันนะผม
บ่
อืมเขาเพิ่นให้สิบเจ็ดกับสิบแปดบน
เอา
เอฟ ซี ว่าบ่เห็นจักให้ตอนใดว่าซั่นป๊าด
อ๋อบ่ได้ใส่หน้ากากเนาะ แมส แมส
อืมพูดให้อยู่นี่
<laughs> ไม่
งวดนี้งวดนี้สิให้สามตัวไปนำเด้อ
เอาครับผม
เอาสามตัวไปนำ
เอาเอาสามสามตัวนำบ่
เอาสาม
โอ้
โอ
ตัวนำ
งวดนี้
้งวดนี้จะให้สามตัวบนนำตัวนี้
เออ เออให้สามตัวไปนำ
ให้ฮอดสามตัวบนติ
เอาบาดนี้พี่น้องมาติดตามกันครับผม
ลอง หาเทียบเพิ่นเป็นเรื่องบุญเนาะหาเพิ่นเข้า
ครับผม
อืมแม่น
อีก มันเป็นเรื่องบุญมันก็สิ เข้าทั้งสามตัว เลขงวด วันที่สิบหกเนาะ สิบ
ครับผมสิบหกเมษา
หก
เอ้ามันมันจะออกที่สิบหกอยู่บ่เหรอ
สิบหก
ออกสิบหกวันเสาร์ออก
เพราะว่าเอา
แม่นแม่นแม่น
เพราะสงกรานต์บ่เคียน
สงสง สงกรานต์บ่เขียน
บ่บ่เคียน
บ่เขียน
อ๋อมันฮอด
จักปี
แม่นแม่นนอกจาก
เอ่อแม่นมันฮอดที่สิบห้า
อ่าสิบหก
หลังจากสิบห้าก็เป็นสิบหกออก
สงกรานต์บ่เคียนคือวันครู
แม่น
ครับผม
เมษายน สิบหกเมษายน ให้สามตัวไปก่อนเด้อข้างไว้ข้างบน
ครับผม
สามตัวไว้ข้างบน
โอ้งวดนี้มีสามตัวเด้อพี่น้องท่านผู้ชม เก้า สอง ห้า
เก้าสองห้า
อ่าเก้าสองห้า
เก้าสองห้า แล้ว หลักสิบ
อ่าเลขหลักสิบมาแล้วพี่น้อง
หลักสิบเด้อ หลักสิบ หลักสิบ
หลักสิบคือห้า
ได้หาเป็นหลักสิบ
อ่า
ห้า หลักหน่วย หลักหน่วยได้สอง
โอ้สอง
สอง
โอ้สองคือตัวงามแต่เนาะบัด
ได้สอง
โอ้เขียนงามไม่ดีเนาะ
ได้สองหลักหน่วยได้สอง แล้วครู ถ้า ถ้าหากว่าเพิ่นมาน้ำกันนี่ก็คือ มาหาสองเม็ดเดียว เออท่านเพิ่นมาน้ำกันเนาะ
โอ้ห้าสอง
เออ
ครับผม
ถ้าเพิ่นมาน้ำกันถ้าหากว่าเพิ่นบ่มาน้ำกันคู่ของเพิ่นจะมีห้าแปด
ครับห้าแปดถ้าประมาณกันเนาะ
ห้าเจ็ดแมน ห้าหก
ห้า ครับห้าแปดห้าเจ็ดห้าหก
ห้าสาม ห้าศูนย์ ถ้าเพิ่นบ่มานำกันเพิ่นสิมาจังซี่เพิ่นจะจับคู่มาจังซี่ของเพิ่น
ครับผม
อ่าคันเพิ่นมา มานำกันถ้าหากว่า เอ่อตัวนี้ก็คือห้าสอง ห้าสองเนาะอ่านี่ นี่ไว้เป็นตัวเด่นถ้าเป็นตัวคันเพิ่นมานำกันเพิ่นจะมาหาสอง
ครับผมโอ้ถ้ามานำกันจะมาหาสองเลย
เออมานำกันจะมาหาสอง
ตัวตัวหลักมันมีห้ากับสองมันมา
แมนแมนแมนตัวหลักมีห้ากับสองคันมานำกันจะเป็นห้าสอง
ครับผม
แต่หันบ่มานำกันก็คือ แปดสอง
มาไปเอาแปดสองเนาะ
เจ็ดสอง หกสอง สามสอง แล้วก็ศูนย์สอง
ครับผมโอ้
มาศูนย์สอง
เอาเอาพอแกนเขียนเขียนเลข
แต่เรื่อง
เลขที่มาเลขหลัก ห้ากับสองไว้ไว้ช่วงกลางเลย
ไว้ช่วงกลางเนาะ
ครับผมเลขหลัก
เลขหลักเป็นห้ากับสองบริเขียนไว้ผ่านเนาะ
ครับผม
ห้าสอง เด่น
ครับผม เนี่ยเลขหลักของพ่อแกนครับผมคือสองคือห้ากับสอง
เออห้านี่เด้อ งวดนี้
ส่วนเลขสามตัวเก้าสองห้าโอ้มันก็ซึ่งตรงกันซึ่ง
เออ แมน แมนแมน
อันใดอันใดเป็นบนเป็นล่างครับนี่
นี่ ถ้าส่วนมากแถวนี้จะเป็นบนเด้อ
ครับ
เออบางหันว่าให้เป็นล่างแต่มันมาเป็นบน
ครับมันออกบน
เออมันเขาเป็นบนตัวนี้แถวนี้จะเป็นล่าง
โอ้ตัวตัวนี้เป็นล่าง
อืมเป็นล่าง
อืมฝนเนี่ย
ตัวนี้เป็นล่างตัวนี้เป็นบน
ครับผม
แล้ว
แล้วตัว งวดประจำวันที่สิบหกเมษายนนี่พ่อแก่น งวดงวดที่แล้วพ่อแก่นวงกลมให้ บนเม็ดเดียวบ่เหรอ
ให้บนเม็ดหนึ่ง
อ่าเม็ดหนึ่งบัดนี้ถ้าล่างสองเม็ดบัดนี้พ่อแก่น
ล่างให้สอง
บนที่เอาตัวใดครับผมถ้าเป็นตัวเด่น
ถ้าเป็นตัวเด่นเนาะ
ครับผม
งวดนี้ได้ ให้เป็นตัวเด่นก็คือห้าเจ็ด
โอ้ห้าเกียรติ
ห้าเจ็ด
ครับผม
ตัวล่างให้ห้าสอง
ครับผมล่างห้าสองโอ้เป็นเลขที่เด่นที่ดังงวดเมื่อกี้ตัวนี้
ครับบ่แน่เด้อ
โอ้ย
อ่ามันจะเอามาออกงวด
เออ
เออมัน
เดียวผมเหรอ
ครับได้เด้อ
สิมาออกวันนี้ล่ะ
ครับผม
นี่ล่ะ
เออ
อีกคู่หนึ่งละบัดเฮ้ยตัวเดียว
ตัวเขาตัวเขาบ่ขาย
ผมจะให้อย่างละตัว
โอ้ให้ยังละครู
โอ
ครับ
้
ครับผมโอ
ครับให้อย่างละตัว้ใ
เน้น
งวดนี้
ห้
บนละ
พี่น้อง
ห้าสองครับ
เน้นบนล่างให้อย่างละตัวอย่างละหาง
ครับครับให้อย่างละตัว เอา คือถ้าหากว่าเป็นตัวร่องก็คือตัวแปดสอง
ครับผมตัวร่อง
ครับตัวร่องกับแปดสองนะแต่ว่าบ่เอาบ่เขียนออกเอาคือให้ตัวเดียวให้อย่างละ
ตัวรอง
ครับผม
โอ้เน้นใน
ตัวไปเลย
อ๋อบนเม็ดบนคู่หนึ่งล่าง
หางเดียว
ครับครับ
คู่หนึ่ง
ครับ
อ่าจะเลขสามตัวก็เก้าสองห้า เลขตัวหลักก็คือห้ากับสอง
ครับ
นะครับท่านผู้ชมเอาแคปหน้าจอไว้อาหารมาสักทีจักหน้อยนะพ่อเกียน
เอาครับเอา
แคบบ่ได้มันกลับหัวมันตี
อ่า
เอาเอา
ลังกา
อ่า เอฟ ซี เพิ่น
เด้อ
เอฟ ซี เพิ่นว่าตีลังกาแคปบ่ได้ว่าซั่น <laughs> เอาละครับท่านผู้ชมนี่ก็คือเอามันคือไปแห้งแค่นั้นนี่ จนเต็มหน้า อ่าโอเคครับผม นะครับส่วน วันที่สิบหกเมษายนนะครับผมจะอ่านให้ฟัง อ่าบนมาสามตัวคือเก้าสองห้า อ่าส่วนเลขหลักก็ห้ากับสอง อ่าบนจับคู่ก็ห้าแปดห้าเจ็ดห้าหกห้าสามห้าศูนย์ตัวเด่นก็คือห้าเจ็ดเด้อพี่น้องท่านผู้ชม
ปากกาแดงเลย
อ่าส่วนล่าง
ห้าเจ็ดห้าสอง
อ่าจับคู่ก็ห้าสองห้าห้าสองแล้วก็แปดสองเจ็ดสองหกสองสามสองและศูนย์สองครับพี่น้องตัวเด่นก็ห้าสองคือล่างนะพี่น้องท่านผู้ชมซึ่งงวดที่แล้วพ่อแก่นกับวงกลมให้อ่าตัวใดแต่ว่ามันออก หนึ่งแปดเต็มเต็มแต่ว่า
ครับ
หนึ่งเก้าเหรอที่พ่อแก่นมัก เมื่อกี้
บ่บ่เก้าบ่มี
บ่มีเก้า
บ่มีเก้า เลขมีแต่ติดแปด
โอ้ที่แปด
แม่น
มันมี
ผมให้สามแปดกับห้าแปดที่ผมวงให้เนาะ
ครับผม อ่าสามแปดกับห้าแปดอยู่ในนี้มีอยู่นี่
แม่นแม่นแม่นนั่นแหละ
อ่าเดี๋ยวแล้วผมจะเปิด
วิ่งวิ่งกับวิ่งแปดเลย
เออวิ่งก็วิ่งแปด
วิ่งกับวิ่งแปด
ครับผม
แม่นวิ่งก็บอกว่าวิ่งแปดเออ
เดี๋ยวจะเปิดให้เบิ้งให้ เอฟ ซี ได้เบิ้งกันนะครับ
เออเออเออที่แล้วมา
เดี๋ยวเป็นหลักฐานกันนะครับ อ่าคือมือมือเถอะเนอกบ้านนี่ อยู่แก่ได้เนาะพี่น้องแก่ดินนะครับเด้อ ของดีมันต้องเกณฑ์เย็นแม่นบอกเขาเกียน
ใจเย็นจึงจะได้มีดฟาดผ้าเล่มน้ำ
<laughs> เอานี่ครับท่านผู้ชม นี่เอาเข้าไปควบคู่กัน งวดที่แล้วยืนยันเป็นหลักฐานนะพี่น้องเนาะ อ่างวดที่แล้วนี่ครับผมพอแกนไข่มีเออสามตัวเนี่ยที่สามแปดแต่ตัวร่องหัน
เออเออเอา เจ็ดแปด
อ่าเจ็ดแปด แต่มันมาออกหนึ่งแปดบนนะพี่น้องท่านผู้ชมนี่ครับ
ครับ
นี่ครับ นี่ครับคืองวดที่แล้วพ่อแกนไห่มานะครับผม นี่ครับ อ่าเข้าไปเบิ่งคลิปย้อนหลังก็ได้นะพี่น้องคุณผู้ชมเข้าไปเบิ่งคลิปย้อนหลังก็ได้ เพราะว่าพ่อแก่นให้มาอีหลีงวดนี้ก็ให้มาต่องวดแล้วพี่น้อง ให้มาต่องวดแล้วครับผม อ่าครับก็ขอขอบคุณขอบคุณพ่อแก่นมากที่ให้ อ่าแนวทางกันต่องวดนะครับ
ครับครับผมครับผม
อ่ะ ครับไปก็ได้
ไปมาบ่ไปนี่พี่น้อง นี่ พาสิไปอั่นอุดร
อืมไปอุดร
อืม
ไปก่อนที่การโครงการ
เนี่ยคือพ่อแก่นนะครับพี่น้องผู้ชม
ผู้ใหญ่บ้านหยังขอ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 ง
ครับ
เอาพ่อแก่นไม่ยังอยากฝาก เอฟ ซี บ่ครับผม
บทรัฐแหม
งวดที่จะฮอดนี่
อันอันอันไหนครับ
เออครับ เอางวดนี้ต่อไปนี้ขอให้ เอฟ ซี และ YouTube และแอดมินทุกๆท่านเนาะครับ
ครับผม
จงให้มีแต่ความสุขกายสำบายใจอยู่เย็นเป็นสุขเย็นเนื้อเย็นใจประกอบด้วยชัยและลาภผาแพ้แก่หมู่ศัตรูนอนหลับให้ฝันดีให้ได้ลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งที่สองบุญเด้อให้ร่ำรวยกันทั่วหน้าสุผู้สุคนให้ได้มีเงินล้าน
ครับผม
ใส่กระเป๋าเสียกระเป๋าผ้า งอกมาทางซ้ายก็มีแต่เงินแต่ทองงอกไปทางขวาก็มีแต่เพชรแต่พลอย เต็มกระเป๋าเสียกระเป๋าผ้า YouTube และ เอฟ ซี และแอดมินทุกๆท่านจงให้เจริญเจริญทั่วหน้ากันสุผู้สุคนสาธุ
ครับสวัสดีครับผม
สาธุ
สวัสดีค่ะ
สาธุสาธุครับผม